ค่ะเรื่องของการที่ถูกเว็บพนันนะคะเอาหน้าบุ๋มไปชวนให้คนมาเชื่อนะคะว่าบุ๋มอะซื้อรถคันนึงกับคุณพ่อนะคะแล้วก็ไปเพราะได้เงินจากการเล่นเว็บพนันเว็บนี้นะคะบุ๋มก็เลยไปแจ้งความที่สน.ห้วยขวางตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะแต่หลังจากนั้นค่ะทางพวกเว็บพนันมันไม่จบค่ะ เอาคลิปที่บุ๋มสัมภาษณ์หน้าสน.ห้วยขวางวันนั้นเนี่ยเอาไปตัดต่อนะคะแล้วก็พูดว่าอย่าไปหลงเชื่อก็ตัดคำว่าอย่าออกนะคะแล้วก็ใช้ AI ให้พูดดูเหมือนว่าบุ๋มอะชวนให้คนอะหลงเชื่อหนักกว่าเดิมนะคะยังไม่พอยังใช้ภาพต่างๆขึ้นตามเพจตามเว็บนะคะทำเว็บขึ้นมาเลียนแบบ Nine Entertain เลยนะคะโลโก้เดียวกันนะคะแล้วก็เอาภาพมาเขียนชื่อบุ๋มปนัดดาชัดเจนอย่างนี้เลยหนักกว่าเดิมยิง ad โฆษณานะคะแล้วก็คนอ่ะดูแบบเยอะมากค่ะคนเข้าไปดูเยอะมากแล้วก็ตอนแรกอ่ะบุ๋มอ่ะยังไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าบุ๋มเชื่อว่าคนน่ะน่าจะเชื่ออยู่แล้วว่าบุ๋มไม่มาเชิญชวนเรื่องพวกนี้แน่นอนนะคะเพราะคุณรู้อยู่ว่าบุ๋มทำงาน ช่วยเหลือสังคมยังไง ดังนั้นจะมาชวนคนเล่นการพนันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ คนเข้าไปเยอะมากมันยิง มันยิง ad เยอะมากเลยนะคะจนกระทั่งคนเข้ามาถามทั้งในเพจดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีทำใน IG แม้กระทั่งในไลน์ของบุ๋มเองแม่เห็นหรือยังแม่เห็นหรือยังแม่เห็นหรือยังใช้คำเนี้ยบุ๋มเห็นหรือยังจนบุ๋มรู้สึกเฮ้ยมันชักเริ่มหนักเกินไปแล้วแล้วหนักแม้กระทั่งว่านักข่าวเองถามถึงตำรวจเลยค่ะ ครั้งนี้คือจริงๆแล้วตำรวจเรียกมานะคะ ดิฉันไม่ได้มาแจ้งความเองนะคะแต่ตำรวจบอกว่ามันเยอะจนกระทั่งบุ๋มต้องมาให้ต้องมาแจ้งความแล้วแหละเพราะว่า มันยิงแอดหนักมากค่ะ และนี่คือที่มาของการแถลงข่าววันนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ครับครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบุ๋มปนัดดานะครับเนื่องจากว่า มีประชาชนหลายส่วนรวมถึงสื่อมวลชนเนี่ยนะครับโทรมาหาผมนะครับว่ามีดาราที่มีชื่อเสียงนะครับไปโปรโมทเว็บพนันผมก็มีการตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ได้คุยกับคุณบุ๋มแล้วเนี่ยได้มีการแจ้งความแล้วนะครับแจ้งได้หลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็มีการ report นะในการ report รายงานไปในส่วนเกี่ยวข้องกับ Facebook หรือเพจต่างๆคราวนี้พอเรามาดูปุ๊บเนี่ยครับรายละเอียดขณะนี้เราเดี๋ยวจะประสานกันในส่วนของนครบาลในโรงพักที่เกี่ยวข้องซึ่งมีการแจ้งความไปแล้วนะครับว่าดำเนินการยังไงแต่ว่ามันยัง active อยู่ หมายความว่าของคุณบุ๋มเนี่ยก็ยังมีการ ที่มีการไปตัดต่อภาพนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเข้าเนี่ยมันจะเข้าในมาตรา คอมนะมาตรา16นะฮะก็คือว่าผู้ใดนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยเข้าทั่วถึง ได้หมดเลยนะครับเห็นภาพนะครับและภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น ตัดต่อนะเติมหรือดัดแปลงด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์วิธีการอื่นๆใดๆโดยประการที่น่าจะเชื่อว่าผู้อื่นจะโดยประการน่าจะทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสียชื่ออย่างคุณบุ๋มเนี่ยเสียชื่อนะครับแล้วก็ เกิดการอับอายอะไรก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่นี่เป็นการโปรโมทเว็บพนันอันนี้โทษจะสูงนะ จำคุกนะครับ จำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ปัญหาคือเกิดขึ้นก็คือคนแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องท่านดารานักร้องที่เข้ามาหาผมหลายส่วนเนี่ยคนแชร์เยอะมากนะครับของบุ๋มลักษณะนี้ก็คนก็ไปแชร์อีกนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะประสานทางนครบาลในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับและได้ดำเนินการรับแจ้งไปแล้ว แต่มันยัง active อยู่ว่าเราประสานใน Facebook อย่างไร ส่วนที่2คุณบุ๋มบอกว่าก็มีไปส่วน TikTok อีกอันหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวถ้า TikTok ถ้าทางนครบาลยังไม่ได้รับแจ้งเพราะเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวทางสท1ของผมเนี่ยก็เราจะรับแจ้งลักษณะแบบเดียวกัน แต่ว่ามันคนละส่วนกับแพลตฟอร์มของทาง Facebook อันนี้มาของ TikTok งั้นก็จะเห็นได้ว่าในความผิดของมาตราอีกมาตราหนึ่งคือ326นะฮะ326เนี่ยผู้ใดใส่ความผู้อื่นแต่บุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้เกิดเสียชื่อนะครับดูหมิ่นเกียรติชังผู้นั้นกระทำผิดนะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทเช่นกัน อันนี้ก็เดี๋ยวจะดูเข้าตามพรบของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะขอบคุณทางคุณบุ๋มนะครับพอผมประสานไปท่านก็เข้ามาเลย เพื่อมาชี้แจงให้สื่อทราบว่าไม่ใช่ตัวท่านเองนะครับ มีการตัดต่อจริงสำคัญมีการแจ้งความแล้วด้วยปัญหาคือตรงนั้น เพียงแต่ว่าเมื่อแจ้งแล้วก็ active อยู่ทำไมยังเปิดอยู่ ประชาชนก็จะถามผมเรื่อยนะครับทำไมเพจเว็บพนันเอ่ยนะครับเพจปลอมต่างๆยังมีมากใน Facebook ซึ่งตัวนี้ก็จะต้องประสานในส่วนงานที่เกี่ยวข้องต่อไป แต่ทางตำรวจเนี่ยเมื่อรับแจ้งแล้วจากคุณบุ๋มหรือพวกเราที่โดนปลอมเพจปลอมเฟซแล้ว หรือเว็บพนันก็ตาม ก็ต้องรีบรายงาน report นะครับไปให้ทางนะครับส่วนเกี่ยวข้องในแพลตฟอร์มนั้นๆเช่นเดียวกับเว็บพนันของกองบังคับการตทก็จะรวบรวมเรื่องเว็บพนัน อย่างเดือนเมษาเนี่ยหลายหมื่น ส่งกระทรวง DE ก็กรุณานำเรียนศาลหรือจะมีเครื่องมือเครื่องไม้เช็คมากขึ้นและตอนนี้ครับในการปิดกั้นการมองเห็นของเว็บพนัน อันนี้เราไปปิดเลยไม่ได้เพราะรอบบ้านเนี่ยมันมีลายเส้นถูกต้อง แต่การปิดกั้นการมองเห็นเนี่ยเราก็ต้องกรุณาทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในการปิดกั้นการมองเห็น ซึ่งตอนนี้คิดว่าเขาก็สู้ยิง ad เจ้าบุ๋มครับเขาก็จะยิง ad อยู่เรื่อยตำรวจไทยก็ต้องสู้
อัน นี้บอกเลยนะคะว่าถ้าจับตัวได้นี่ขอกระทืบเองเลยนะ
ควร
มันกวนอ่ะ
ครับ
กวนประสาทมากแล้วตัดต่อแบบคำพูดเราอะค่ะว่าเออบุ๋มขอเชิญชวนใช้คำนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวฉันพูดไปเดี๋ยวมันเอาไปตัดออกหรือเปล่าเนี่ยฉันกลัวเลยเนี่ยก็เลยแบบคราวเนี้ยยังบอกพี่ตำรวจเลยว่าคราวนี้ไม่ใช่จับอย่างเดียวนะคะต่อให้เป็นบัญชีม้าต่อให้เป็นต่างชาติที่ทำเพราะรู้ว่าเครือข่ายเนี่ย สร้างมาจากประเทศเพื่อนบ้านเดี๋ยวพูดชื่อเดี๋ยวก็พิมพ์มาหาอีกนะคะแต่คนที่ทำเจ้าของบัญชีเนี่ยกลายเป็นชื่อจากประเทศทางบนน่ะ
ครับ ครับ
ที่ประเทศใหญ่ๆอ่ะประชากรเยอะๆอ่ะอันนั้นอีกซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าจับตัวค่อนข้างจะยากแต่ถ้าจับได้บุ๋มเชื่อมือตำรวจไทยถ้าจับได้ขอกระทืบเอง
ตอนนี้ในด้านการสืบสวนนะครับ ทางกลุ่มเครื่องมือพิเศษดำเนินการแล้วนะครับ ก็อยู่ในเรื่องการสืบสวนอยู่ คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้น่าจะมีการดำเนินการได้เร็วควบคู่กับนครบาลนะครับ เราก็ทำงานร่วมกับพี่จ๋อตลอดนะครับงั้นท่านจะเห็นว่าทางสท.1เนี่ยเรารับผิดชอบในเขตกรุงเทพนะครับ ผมก็จะทำงานร่วมกับท่านผู้การจ๋อตลอด ทุกคดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องคอลเซ็นเตอร์ออนไลน์โดยเฉพาะรัฐบาลชุดเนี้ยนะครับรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยก็เน้นหนักเกี่ยวกับเรื่อง 1441 ด้วย เน้นหนักในการประสานงานกัน งานพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เว็บพนันอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคงจะต้องทำงานกันเป็นนาทีครับตอนนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ในนี้ใช้ ข่าวของนายเอนเตอร์เทนนะคะโลโก้นายเอนเตอร์เทนขอยืนยันว่า
อ๋อนายเท อืม
ทางนี้ไม่เกี่ยวข้องนะคะไม่เกี่ยวข้องกับการพนันแน่นอนบุ๋มและทางเพจต่างๆบุ๋มเชื่อว่าเราไม่สนับสนุนค่ะบุ๋มช่วยเหลือสังคมมาขนาดนี้เราเจอครอบครัวที่มีปัญหาครอบครัวเยอะแยะมากมายจากการพนันค่ะเราเจอประชาชนที่เดือดร้อนจากการไปเล่นพนันออนไลน์ก็เยอะดังนั้นบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้ช่วยให้ใครรวยนะคะดังนั้นกรุณาเลยค่ะเชื่อบุ๋มเถอะค่ะอย่าเล่นพนันเด็ดขาด
หนึ่งใน